สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มนำโชค วันนี้เชฟหนุ่มก็จะมา จุดธูปขอแนวทางรัฐบาลลาวให้กับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านกับช่องเชฟหนุ่มนะครับผม งวดนี้งวดแรกกับเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเชฟหนุ่ม จะจุดให้ทุกงวดนะครับกับ เลขลาวพัฒนานะครับผม ส่วนฮานอยก็จะเป็นสูตรคิดคำนวณเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รัฐบาลไทยก็จะเป็นเลขธูปเหมือนกันนะครับผม ส่วนสูตรคิดคำนวณของลาวพัฒนาของเชฟหนุ่มมันยังไม่ลงตัวเนาะแต่ก็มี FC ต้องการแนวทางเยอะมากเชฟหนุ่มก็เลย คิดว่าช่องอื่นเขาก็ยังจุดธูปกันเนาะเดี๋ยวเชฟหนุ่มก็จะลองมาจุดขอท้าวเวสสุวรรณที่เชฟหนุ่มบูชามาบ้างเนาะ ก็ให้กับ FC พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านได้ไปลองเสี่ยงโชคกันนะครับ ก็ลองดูนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ก็ไม่ได้บังคับกันเนาะ ก็ถ้าคนชอบก็ขอให้ เฮงๆปังๆ ขอให้สมหวังดังที่ตั้งใจเนาะ ก็เชฟหนุ่มก็จุดธูป แต่ องค์ที่เชฟหนุ่มบูชามานี้ แบบปังมากๆงวดที่แล้วลาวพัฒนาก็ได้นะครับ65เนาะ งวดนี้เชฟหนุ่มก็จุดธูปขอให้อีกครับผม เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับ กับ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่เชฟหนุ่มบูชามาและที่เคารพนับถือเนาะ ก็ คลิปนี้ก็คงสั้นๆ ก็คงไม่ยาวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวดูตัวเลขกันไปเรื่อยๆนะครับผมเชฟหนุ่มก็คงไม่ได้เอาเสียงดนตรีเข้าเพราะว่า เชฟหนุ่มทำงานแล้วก็ ไม่มีเวลาตัดต่อเนาะ ก็จะเอาเรื่อยๆไป ดูไปดูตัวแรกจบปุ๊บแล้วก็จะไปหยุด ดูตัวที่2ต่อตามกันไป ก็จัดให้ตามคำขอของ FC หลายๆท่านนะครับผม ก็ลองได้ตัวเลขแล้วก็ลองเอาไปจับคู่กันเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะ ลองจับคู่ให้ ท้ายคลิป ถ้าท้ายคลิปมันก็ต้องไปอัปโหลดอีกเนาะมันก็เดี๋ยวจะลองดูเนาะแต่ถ้าเกิดถ้าไม่ได้ลงจับคู่ให้เชฟหนุ่มก็จะ บอกให้ในไลน์เลยเนาะ เดี๋ยวเชฟหนุ่มก็จะจดให้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเชฟหนุ่มไปตัดต่อใหม่ต้องใช้เวลาตัดต่ออีก ก็เอาแบบสดๆเลยเนาะ เชฟหนุ่มก็จะเขียนให้มาดูตัวแรกกันเลยครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะจะได้มองเห็นกันเนาะเวลาเชฟหนุ่มลงคลิปก็จะได้เห็น แบบเร็วๆเนาะ ครับผมตัวแรกก็มาแล้วครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มก็จะจดสรุปให้อีกทีนะครับว่า คู่ไหนบ้าง ตามจัดให้ตามใจ FC ทุกท่านเนาะ ตามคำเรียกร้องครับผม จะเขียนไว้ให้ดู ตัวแรกก็มาแล้ว เป็นความเชื่อนะครับผม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ตัวแรกก็กำลังจะเห็นแล้วนะครับ ครับผมตัวแรกก็เห็นชัดเจนแล้วครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวที่2กันต่อนะครับผม ครับผมตอนนี้ตัวที่2ของเราก็ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับผม ก็ลองดูครับตามดูครับงวดแรกเนาะ กับเลขธูปท้าวเวสสุวรรณ ที่ทำลงคลิปนะครับ ขอให้เห็นชัดๆเต็มๆตรงๆเนาะ ครับผมตัวที่2ก็ค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆครับเรามาลุ้นกันด้วยกันครับลุ้นไปพร้อมๆกัน ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ดูนะครับกำลังชัดมาแล้ว ครับผมตัวที่2ก็โผล่มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เลขอะไรก็ต้องมองเอานะครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะสรุปให้อีกทีนึง เชฟหนุ่มคิดว่าความคิดของเชฟหนุ่มน่าว่าน่าจะเป็นเลข5นะครับ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันถ้าใครจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่เชฟหนุ่มก็จะลงให้ตามตัวเลขเลย สาธุขอให้ได้สมหวังปรารถนากันทุกท่านนะครับผม ครับผมตอนนี้ตัวที่สองก็กำลังจะเข้ามาให้เห็นแล้วนะครับผม ลองตามกันดูเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเนาะมาลุ้นกัน จะใกล้หมดแล้วนะครับ ใครเห็นตัวไหนก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม เชฟหนุ่มจะให้ดูใกล้ๆเนาะ ครับผมหมดเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ลองดูครับว่าจะเป็นตัวไหน ธูปก็วันนี้ก็แค่นี้มันคงไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะ ครับผมที่เชฟหนุ่ม จับให้เนาะก็จะน่าจะประมาณนี้ครับ 6 5 2 5 6 5 6 2 2 5อย่าลืมไปกลับนะครับแล้วก็6 9 5อีกตัวเนาะ95ก็ลองดูครับ9559กลับไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึงก็จะเป็น 29 แล้วกันเนาะ มันก็มาได้ทั้งอันสองอัน ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ลองนำไปเป็นแนวทางดู วันนี้วันที่ 10เนาะ วันที่ 10 เดือน 10 ปี 65 ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับเลขธูปท้าวเวสสุวรรณกับเลขรัฐบาลงวดแรกเนาะ ที่เชฟหนุ่มลงคลิปให้ ขอให้ปังๆกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับทำให้ตามใจ FC แล้วครับ อยากได้เลขลาวพัฒนาเชฟหนุ่มก็จุดธูปให้เนาะ ก็อยู่ที่ความเชื่อใครศรัทธาก็ขอให้เฮงๆ ปังๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ